จับสาย
อืมกล้ามเขาเรียกอะไรกันกล้ามคามเหรอพี่
กำคลาม
กล้ามคาม
กล้ามข้าม
อืม
มัน
อืมตัวนี้ของไต่นะครับ ดูถูกกันเกินสองตัว
สองสองตานี่น่าลองอ่ะ
สองตัวมากแล้วเหรออืมเดี๋ยวเอาสักโหลเดี๋ยว
ได้สักโหลนี่ผมให้ถ้วยเลย
<laughs> ถ้วยอะไร
ทีหลังก็มารอบหน้าก็เอาเบ็ดสูบมาเลยแล้วกันจบ
ที่เดียวนะ
แม่งตกใจยังไง
เฮ้ยขุดออกจากจากลังเลยนะ อันนั้นขุดออกจากลังเลยนะ
นี่นะครับหัวใจไก่นะครับชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ เหลี่ยมเดิมครับ
ต้องขยับเลย เปลี่ยนที่ แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วง เสาร์อาทิตย์นี่พวก
อุ้ยใหญ่มากใหญ่มากอุ้ยใหญ่มาก
อุ้ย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 
อุ้ย
กล้ามแล้วมั้ง
ใหญ่มากเลย
กล้ามออกแล้วมั้ง
ดูพันตกวะ
อย่ารีบนะถ้ามันฝืนก็หย่อนให้มัน
นะ
อุ้ยนี่นี่อันนี้ก็กินนี่
นี่นี่คันนี้ก็กินอยู่
ปล่อยมันอย่าไปสนใจมัน ไปละเวงเดี๋ยวไปยกคันโน้นยกคันนี้
กล้ามเหลืองนะกล้ามเหลืองนะ
น่าจะเป็นกล้ามคามเลยตัวนี้
ใหญ่ครับใหญ่ครับทุกคน
โอ้โห
น่าจะเป็นกล้ามน้ำเงิน
อุ้ย
อุ
อุ้ย
้ย
อุ้ย
กำเหลืองอุ้ย
อุ้ย
กล้ามน้ำเงินแล้วนี่
น้ำเงินเหรอ
อุ้ย
เหลือง
อุ้ยแค่นี้ก็กิน
เฮ้ยเอาตัวนั้นก่อนเอาตัวนั้นก่อน
อย่าไปยุ่งเอาขึ้นเอา อย่าไปสนใจมันเอากุ้งขึ้นก่อน
อุ้ย ใหญ่กว่าของพี่ผัดแล้ว ดูทุกคน
แล้วไหนไม่ถ่ายกล้องอ่ะกล้องไม่
อุ้ ย
ไม่เปิดอ่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
เปิดอยู่
อ๋อ ไหนกล้องมันนะอ๋อมันตั้งมันตั้งอันใหม่แล้วเหรอ
เกือบเท่าแขนดูหัวหัวเท่าแขนเลยนะทุกคน
เนี่ยก็ดูตรงเนี้ยดูที่ปลายก้ามอ่ะถ้าน้ำเงินมันจะน้ำเงินตลอดแล้วหนามมันจะใหญ่
อืม อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรกล้ามเหลือง
ก้ามเหลือง
อ๋อกล้ามเหลืองอันนี้อ๋อ
อืมนั่นแหละปลายก้ามสีเหลือง
ใหญ่มากครับทุกคน
นี่โคตรเผาไปกลางหลังอ่ะ
อันนี้เป็นหัวใจไก่นะครับทุกคนตัวนี้
นั้นของไตนอ๋อ
เหยี่ยวหัวใจไก่ ใหญ่มากใหญ่มาก
เดียวนี่สิ
อ้าวหัวหลุด
หลุดเรียบร้อย
กินเหยื่ออะไรกัน
ขาย ขายไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
จากจากหกร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบ
สองร้อย
อย่ากันตะมักใครวะ
น้ำมันเนียนเอาได้ปี้แล้ว
อ๋อ หนักหนัก
ว่าน้ำมันไม่ลงน้ำมันยังตื้ออยู่เลย
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดขอร้อง อุ้ยอีกคันนู้นก็กินคันนู้นก็กินอันนี้ก็กิน
เอาคันเดียวก่อนเอาคันที่ได้ก่อนไอ้คันนู้นอย่าเพิ่งไปสนใจมัน
ไม่ไกลเลยนะ
อืม ตับไก่ อุ้ยคันนู้นลากแล้วคันนู้นลากแล้ว อุ้ยของไตก็กินของไตก็กิน ว้าว
ตะกัวมาชนไอ้นั่นแล้วสายช็อกนะ
ไอ้ยา
ว่าตะกัวขึ้นมาชนสายช็อกนะ
นั่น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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
มันปล่อยเลย
อะไรวะ มันเลยครับมันเลยครับตับไก่ครับตับไก่นี่เป็นตับไก่นะครับทุกคน
เหมือนเป็นตับไก่ลาวนะ
นี่ตับไก่แต่ว่าเอาเอาชิ้นเล็กๆนะชิ้นเล็กเลยผมผมหาชิ้นเล็กๆเอาอยู่ด้านหน้าดิ
นี่ฝั่งข้างหลังเออเอาหางลงนะปล่อยเลย
ต้องไปทำ กิน
ขนาดเบ็ดตกกุ้งเจอบ่อยอยู่มันอัดเอาบ่อยอยู่
อุ้ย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 
ได้แก้วโอ้
มาเลยครับทุกคน
ต้องเรียกเซียนกันแล้วว่ะแม่งทั้งทะเลทั้งกุ้ง
อุ้ยสู้ครับสู้
ขึ้น ขึ้นน้ำเลยหวี
ไอ้ยา ตัวนี้ขาวเลย มาเลยครับอุ้ยหนีบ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 
อืมกันกับพี่ขวัญ
หัวใจไก่นะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เอ้าเอ้าหลุดอยู่อยู่อยู่
โอ้สุดยอด
อยู่ครับอยู่
มือ มือหนึ่งกำกุ้งมือหนึ่งวัดนี่โอ้โหโคตรเซียนว่ะ
เอ้ยยังไงครับยังไง
อยู่ไหม
อยู่ครับสองไม้ติดเลยครับ
ยังเล่นไม่ออกเลย
ยอมเลยวันนี้ไม่ไม่แรงเลยแต่แรงกันหมดยอมเลย
สองตัวเลยครับ กินสองคันเลยนะครับ
โอ
ไป้เอาไป
นี่กากามาเป็นดาราคนเดียวเลยใช่ไหม
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง อุ้ยเจ็บมาก
บอกยังไม่ถึงยังไม่ถึง <laughs> ไปแล้วก่อนนะ ไอ้นั้นเจ็บเจ็บมากกว่ายังเดี๋ยวยังยังยังมีของดีอีกเยอะ
เจ็บ โอ้ยเจ็บมากครับ
เดี๋ยวยังมีของดีอีกเยอะ
เฮ้ยหัวใจไก่เอ้ยได้ผลได้หัวใจไก่ รู้สึกว่าเวลามันจับแรงๆมันจะไม่ค่อยอยู่นะ
ไม่อยู่
แต่เวลามันรู้สึกมันเบาๆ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 มันอยู่อ่ะนี่ที่ได้มันที่ได้คือมันยกแบบยกเบาๆนะ
ที่มันจับเบาก็จะอยู่ มันโยกเบาๆนิ่มๆ
อืม
ถ้าแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บไม่ต้องถามเลยไม่ติด
โอ้โห
ว้าว
ถือว่าสวยงามครับไม่ สวยมากก็โอ้โห
ใหญ่ครับใหญ่นะใหญ่มาก
โอ้ยโอ้โหนี่ครับตกกุ้งมันๆอย่างนี้ครับนก
โอ้โห ว้าวที่โท
โอ้ย ได้โลบาโต
เฮ้ยพี่
ย
หลักที่เราอยู่เมื่อกี้นะ
ได้
มัน
ที่
ปืน
มาแม่ลงมานี่กันเนี่ย
เราบอก ที่เราบอกที่เราบอกมันร้อนร้อนนั่นไง
พี่อยู่รักเดียวเนี่ยบ่ตอน
นั่นนะโอ้ย
แล้วทำไมมี ของเรามีแต่เด็กอนุบาล
นั่นเลย
อืม ใหญ่มาก
ใส่ที่ส่งไหมส่งไหม
โอ
นั่นแหละที่บอกว่า
้
รอบแบบนี้คือต้องอดทนอย่า
โอ้
ร้อนมันร้อนมันร้อน
โอ้ยทุกคนใหญ่มาก อ่ะขอ
เนี่ยต้องต้องเปิด
เอาออกให้หน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกลางกล้ามหน่อย
เอาออกให้ก่อน
กล้ามเขาหักเดี๋ยวก็คิดตังค์ที่ผมทำไง โอ้
อือหือ
ยอดครับ
อย่ามีอะไรมีอะไรเทียบได้ไหมมีขวดน้ำไหม
สูงสูง
ขวดสปอนซงสปอนเซอร์
ต้องเอ็มร้อย
เออนี่นี่รู้สึกเมื่อกี้ผมกินอยู่
เออ
มาเทียบเลย
ได้แล้ว
อ่านี่
มันเดินเป็นคุ้งหัวหนำขึ้นนั้น
ขวดเอ็มร้อยขวดเอ็มร้อยห้าสิบนะครับอ่าให้เทียบดูเทียบดู อืมอุ้ยอุ้ย อ่ะเทียบขวดเอ็มร้อยนะทุกคน อืมแต่ละตัวดูนะ โอ้โหสุดยอด แล้วทำไมของเราอ่ะดูของเราดูของเรา <laughs> โอ้ยของเรามีแต่อนุบาล
เดี๋ยวก็เจอ
เจอเดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวก็เจอ
นี่เราสี่คนนะยังสู้คนเดียวไม่ได้นะอือหือ
ก็เร็วมัน
เก้าอาตาแกให้เดี๋ยวมัน
อือหือเลือดออกเลยนะครับ
ไปเลย
ตรงนู้นมีหนึ่งลำสองลำสามลำเรา
ข้างล่างข้างล่างเยอะกว่านี้
สี่ลำห้าลำหกลำ
ข้างข้างตะลิงก็มี
แล้วก็ข้างตะลิ่นเนี่ย มาตกกันเยอะมากแล้วข้างทางนู้นเขาเรียกข้างข้างบนหรือข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่าง
ทางนู้นข้างนู้นด้านล่างเออด้านล่างเนี่ยด้านล่างก็บอกว่ามีเยอะนะครับ ข้างบนก็มีเยอะนะครับข้างบนอันนี้ก็ขยับมาจากด้านบนนะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ลอกลั่นลอกลั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกันนะกันนะ จ้า
ใจหาย
สุดยอดสุดยอด
ใจหายเลยดูดิ พาปลาหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่ใช่ปลาหรอกนั่นแหละไม่ใช่ปลาหรอก
โอ้โห นี่ถ้าปลาก็ปลากายแล้วแหละตัวนี้
พอกระตุกปุ๊บมันพุ่งใส่เลยนะ
โอ้โห
อืม หนวดขึ้นแล้ว
เนี่ยเห็นไหมนายผมไม่พูดว่า
นายนาย
ว้า
อุ้ยนกเหลือง
ว อือหือ แก้มเหลืองครับทุกคน ดูนะครับใหญ่มาก
ตัวใหญ่นี่มันมันได้มันได้เยอะสุดเลยนะตอนเนี้ย
อ่ะประมาณประมาณดูนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่ะ สวยมาก
ลมมาอีกแล้ว อะไร
อ่า เราจะจับยังไงมัน
จับ เจนิ้วเข้าตรงกลาง
อย่างนี้อ่ะ
อืมนั่นแหละ ครับลงแบบนั้นแหละ
อ้าย เจ็บมาก
นั่นแหละไอ้เหลืองที่ว่าเลย อืม
อืม นี่แหละตัวที่ตามหานะครับทุกคน
ระวังยังหนีบถึงนะ
ไอ้มึงก็หนีไปเรื่อย อืมใหญ่มากเอาเทียบแขนนะทุกคน ใหญ่มาก
อืมปล่อยปุ้ง
อืม
ไปไปดูตัวนี้ก่อน
ตัวนี้กำลังขึ้นตัวนี้กำลังขึ้น
เออ
โอ้ลากยังกับอินซีเลยว่ะ
อืม
แล้วกัน
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ไม่หมานอย่างเนี้ย
ตัวนี้ ตัวนี้มีมีกล้ามมีกล้ามกล้ามน้ำเงินขึ้นแล้วครับกล้ามคามขึ้นแล้วครับ
โอ้
อุ้ย
ย
กล้ามคามขึ้นแล้วครับ
อุ้ย
จับสาย
โอ้
จับสาย
อื้อหือกล้ามเขาเรียกอะไรกันกล้ามคามเหรอพี่
ยอด
กล้ามคลาม
อุ้ยใหญ่มาก
โอ้ทำไมหมานอย่างนี้วะ
ติด
กัน
ติดขาหรอกนั้นไม่ใช่ติดติดปากทีนะติดขาหน้าขาเดียว
อืมติด เออติดขาหน้าดู เป็นศอกเลยนะครับทุกคนยาวเป็นศอกเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ยสุดยอดมากนะหมายนี้เนี่ยตัวใหญ่ได้สองแต้มแล้วนะครับ
ยอมเลยครับ
เมื่อกี้ไปกล้ามกล้ามเหลืองไงเออนี่ไป
กล้ามเหลืองไอ้ตัวนี้เขาเรียกกล้ามคามเห็นไหมกล้ามมันจะต่างกันเนี่ย
เออตัวนี้เป็นกล้ามครามเลยครับอืม
ไม่กลับเนี่ยไม่ปล่อยเลย
เป็นสีครามเลยนะครับ
เอามันตัดไปแล้ว
ยาวเป็นศอกเลยนะ
แล้วทำไมเรือหมุนแบบนี้วะ
มันตัดไปแล้วหมดหมดเบ็ดป่ะ
สุดยอดสุดยอด ไม่ไม่ไม่มัน
เออใส่เรือ
มัน
อ๋อ
หมุนอ่ะ
พักยอนเออเนี่ย
อ๋อ
ยาวเป็นศอกเลยนะครับทุกคน
ตกปงดวนขึ้นเรือหมุน
สุดยอดมาก
ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จแหละได้เจอแล้ว
อืมมาถึงแล้วนะครับ
โคตรประสบความสำเร็จอะกันสุดยอด
คุก
ได้เจอกุ้งของเทแล้ว
วันนี้เจอทั้งกุ้งเหลืองกุ้งคราม
อืม
อืม
ผม ผมใจแล้วไงว่าเออทำไมมันมันนั่นอ่ะมัน
โอ้มาก
อ๋อนั่นไปอ่ะ
โอเค ระวังหน่อย อย่าให้กล้ามหลุดเชียวนะ
อ๋อสวยงามมาก เมื่อกี้ตัวแรกตัวใหญ่กล้ามหลุด อ่าโอเค
พี่ใส่ ขึ้นคันมันง้ออุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย จะดูกล้องหรือว่าจะดูกุ้ง ไม่จะโดก็ปากตายแล้วว่าป้าวันนี้
อืม
ดูคันครับดูคันครับ
อุ้ยอ่ะ
ดูกุ้งก่อนค่อยดูกันตัวเองเฮ้ย นั่นเฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอุ้ยหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดโอ้
อุ้ยคีบเหลืองมาด้วยนะครับ
โอ้
ย
ย
คีบเหลืองครับตอนนี้
เป็นไงครับพี่ขวัญวันนี้
เฮ้ย
ไต่ลินครับช่างลินครับช่างลินโอ้โห
เยี่ยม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 
ติดต่อได้ครับ
ระวังระวังโดนตาเบ็ดคนข้างๆ เดี๋ยวมีคนหมั่นไส้เราเดี๋ยวนะจะตาม
สุดยอดครับสุดยอด
อากาศไม่เป็นใจเลยตอนนี้ แต่ว่ากุ้งยังกินเรื่อยๆนะครับอ่า
เห็นไหมรู้เลยว่าตัวใหญ่คันงอ
กุ้งกินไม่มีไม่มีหยุดฝนนะ
อีก
พวกนี้แม่นโหลบอะไรนี่
ที่เก้า แต่ไม่รู้ไม่รู้อาร์ตก็พื้อโตลุงก็พื้อ
มาไม่จะนั่นนะ
ไม่แน่โตนะน้องนี่นี่น้องมากลุ่มเบื่อเลยนะได้กุ้งปนีอย่างดีบอกอ่ะจริงๆเพราะว่าปีโตเมื่อกี้วันแล้วไปดูอยู่
โอ้ตา ลุกอย่างแรกนี่
วันนี้ถือว่าได้เยอะไหม
วันนี้กุ้งใหญ่เยอะ
กุ้งใหญ่
เยอะใส่ใส่ได้เพชร
เอา เอาปกติ
เล็กไอ้ฮะ
กันไม่มามาเว้ย
ปกตินึกว่าจะเยอะแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยไม่มีเยอะแต่ตัวเล็ก
ไม่มันเยอะแต่ว่ามันเป็นกุ้งเล็ก
กันสามตัวเยอะสุดแล้ว
ก็ว่าแล้ว
ตัวใหญ่กันหมายถึงตัวใหญ่
เออ นี่ไม่เคยใหญ่แบบนี้
ไม่ใช่หมาย
คือกุ้งใหญ่วันนี้เยอะ
อ๋อ
มันเป็นแล้วแต่รอบไง
คือจำนวนนะ
แต่วันนี้คือเราได้เยอะได้เยอะ
ได้กุ้งใหญ่เยอะ
งงอ่ะผมงงอ่ะผม
ได้สิบตัวก็คุ้มแล้ว
คือกุ้งอ่ะได้น้อยแต่ว่ามันได้กุ้งใหญ่เยอะ
เออ
อันนี้
วันนี้เรากลับกันสามทุ่มนะครับ
คือกุ้ง กุ้งใหญ่มันเยอะ
วันนี้เราอยู่กันค่ำเลยนะครับ
จัดเลยจัดเต็ม
ก็ต่อต่อเวลาจะมุ่งร้องเลย <laughs> ต้องกินกาตัวเป้งวันนี้
นี่ นี่ก็ตามช่องโลบเร็วนี่
ปลากายมันขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ขึ้นหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอา กุ้งนะครับที่ตกได้นะครับลองตีไว้ดูนะครับ กับคันตกกุ้งนะครับ <laughs> ก่อนมากๆนะเดี๋ยวดูกันนะว่าเอาอยู่ไหมนะ บันเทิงแน่นอนนะถ้าดู
งานงาน
ตรงนี้นะ
อ่านั่นแหละตรงนั้นแหละ
แม่นแม่น แม่นยิ่งกว่าจับวางโดนแน่กัน
อ่าปักไว้
นั่น
อืมมันขึ้นตรงนี้เนี่ย
มันก็วนอยู่อย่างนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
มันก็วนอยู่แบบนั้นแหละมันไม่ไปไหนหรอกมันจะวนไปวนมาอย่างนั้นนะ
จะอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยสาวมือเอานะถ้าโดน
นั่นมันหลากแล้ว
ม่าน
อุ้ย
หมดโอกาสแล้วท่าน
ทำไมอ่ะกัน
มันลาก
หมดโอกาสแล้วท่าน
ลืมปล่อยมันลากก่อนนะ
ไปรีบเกินไง
ก็คันคูสักขนาดนั้น
ก็ขันตกกุ้งก็คุณดูมั่งตะ
บอกแล้วว่าให้เอาคันแข็ง ใช่ไหม
เอาไหมเอาไหมไหม
จ่ายกันไปนั่นอยู่
อ่ะเดิม
กันตกกุ้งไง อันจะปล่อยให้มันวิ่ง
คือมันหลากเลยเหล็กเดียวมันหลากกันเลย
เหมือนของพี่ที่ว่าพี่ปล่อยไว้นั่นคือรอให้มันนั่นก่อนไง
อ่ะ
กินยากเลยมันจะกิน
คือคันมันอ่อนนะมันตวัดทีมันไม่ติดนะ
อ่า มันมันแรงกระชากมันน้อย
งั้นปิดเบรกก่อน อ่ะเพื่อไม่
พอเราอัดปั๊บมันเหมือนว่า เนี่ยกลับมาแล้วเห็นไหมนี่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 หน้าบ้านนี่หน้าบ้านนี่
เดี๋ยวตีตรงนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อน
นี่กลับมาหน้าบ้านแล้วนี่
ต้องเอาเธอให้ได้
เอาจริงทางปลากายแล้ว
ล่าปากกาย เมื่อกี้พี่ตีตรงนี้ใช่ไหมพี่
อืม
พาคันปลากายมาเลยเดี๋ยวให้เล่น เผื่อกุ้งไม่กิน
หนัก
อะไรวะกุ้งกูอยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวหาเหยื่อมาให้เองเอา
คือแบบปลากายมันขึ้นเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าเราไม่มีเหยื่อนะไม่มีคันด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจัดเหยื่อมาให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่นะเดี๋ยวเรามาเอาคันตกปลากายมาด้วยเดี๋ยว
เออ
เอาเหยื่อมาด้วยเดี๋ยว
จัดเต็มเลย
นี่เมื่อกี้เราใช้คันตกกุ้งเนี่ยนะคันนี้นะครับเมื่อกี้มันดึงมาแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่ามันมันไม่อยู่นะ
ร่างกายต่อกันก็เราดิที่เดียวอยู่ วันนี้สุดยอดแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
เปลี่ยนรอบเปลี่ยนรอบ
เดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันก่อนนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะอยู่ที่นี่จนถึงสามทุ่มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอสรุปผลงานกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะ อ่ะนี่เป็นผลงานนะครับของเราวันนี้นะครับ อันนี้เป็นตะกร้าแรกนะอ่ะให้ดูก่อน นี่ อ่ะเอาขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับ ได้ตัวใหญ่ๆหลายตัวเหมือนกันนะครับวันนี้ ตะกร้านี้ตะกร้านี้มีเกือบสองแล้วนะเกือบสองกิโลนะตัวนี้
นู่นอีกตะกร้าหนึ่ง
นี่ก็อีตะกร้าโอ้ยตะกร้านี้ทำไมไม่ใหญ่เยอะกว่าล่ะ
ใครตัว
ใหญ่ครับทุกคนตะกร้านี้มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็รวมกันก็ประมาณกี่กิโลได้วันนี้
ประมาณเกือบเกือบสี่เลย
สี่นะ
ประมาณสี่กิโลได้
ประมาณ นี่เรานั่งมาตอนตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนเช้านะ
ตอนเช้า
ประมาณแปดโมงกว่านะครับ
แปดโมงครึ่ง
อืมแปดโมงครึ่งจนถึงตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ขวัญตอนนี้นาฬิกา
ห้าโมง
อืมประมาณห้าโมงนะครับตอนนี้ ก็ได้มาประมาณสี่กิโลนะครับถือว่าได้เยอะมากเยอะมากไม่แต่หรือว่ามีเยอะกว่านี้ไหม
ยอดคำเดียว
ก็ถือว่าเยอะ
อ๋อนี่รอบนี้ถือว่าเยอะใช่ไหม
มีมีเยอะกว่าแต่ว่าอันนี้เยอะมันเป็นกุ้งใหญ่เยอะ
อืมนี่เรายังไม่หมดเวลานะครับของเราหมดเวลามันสามทุ่มนะครับวันนี้
เชื่อเชื่อสมลมดังกล่าว
แต่ก็ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นขนาดนี้ถือว่าได้เยอะ
เยอะครับ
เยอะแต่ว่ายังมีเยอะยังมีคนที่ตกได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ
เยอะเยอะ
ก็
มันแล้วแต่รอบไงรอบไหนก็อยู่ที่ว่าจังหวะตรงกันตรงกุ้งก็ได้เยอะ
อ่า อืม
มันเอาแน่นอนไม่ได้เรื่องตกกุ้งมันเหมือนปลา
อืม กุ้งนะครับมันกินมันกินเรื่อยๆนะครับมันกินแบบว่า
กินทั้งวันอะ
อืมกินทั้งวันนะมันกินเยอะมากนะครับทุกคนแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า <laughs> เราจะยกได้ไหมนะครับ
อยู่ที่ความสามารถของเราแล้ว
อืมอยู่ที่ความสามารถนะครับทุกคนมันมันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนปลาไม่เหมือนอะไร
ไม่เหมือนปลานะครับที่
ไม่เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม คือเรามานั่งเนี่ยมันมันกินอยู่ตลอดน่ะมันไม่เหมือนปลาที่มันไม่กินก็ไม่กินเลยแต่นี่คือมันกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆ
เรื่อยๆกินเรื่อยๆ
อืมแต่ว่าอยู่ที่ว่า
กินตลอดเวลา
อืมอยู่ที่ว่าเราอืมอยู่ที่เราว่าเรายกนะครับยกจังหวะยกนะได้ไม่ได้นะ
อยู่ที่เอาได้หรือไม่ได้แค่นั้นเอง
อืม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้เบอร์ไต่ไว้ให้นะครับแล้วก็ Facebook ไต่ไว้ให้นะครับเผื่อใครท่านใดสนใจจะมาตกกุ้งนะครับ ที่คลองอู่ตะเภานะครับอยู่ที่ตำบล
กูเต่า
เอ่อทุ่งเสา
กูเต่ากูเต่า
โอตำบลคูเต่านะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานะครับ
เราอยู่กูเต่า
นี่วันนี้ก็นี่ครับนี่ก็ตกกุ้งตกกุ้งกันหมดเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้มีทั้งหมดห้าลำ
ดาวล้อมเดือน
<laughs> อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้กันก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันอีกนะครับ
เยี่ยมครับโอ้กันทะลุเป้า
กันทะลุเป้า กันกันเปิดทิปได้ดีมาก
แตกกันยกไป
<laughs>